ในวันนี้ประเทศไทยมีประชากร หกสิบเก้าล้านแปดแสนคนนะครับ แต่ขณะนี้ประเทศไทยนั้นมีเด็กเกิดใหม่น้อยลงเรื่อยๆ โดยเฉลี่ยแล้วมีเด็กเกิดใหม่แค่ ห้าแสนหกหมื่น ถึง ห้าแสนแปดหมื่น รายต่อปีเท่านั้น ซึ่งก็เป็นสัดส่วนที่ไม่เหมาะสมกับอนาคตของประเทศไทยเลย ซึ่งจะทำให้จำนวนของคนวัยทำงานกับวัยชรานั้นไม่สมดุลกัน จนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจและสังคมอย่างหนักได้ ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้รายงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่าอัตราการเจริญพันธุ์ของผู้หญิงไทยหรือการมีบุตรนั้นผู้หญิงไทยหนึ่งคนให้กำเนิดบุตรเฉลี่ยแค่หนึ่งคนไม่ถึงสองคนเท่านั้นครับ ทางกระทรวงนั้นคาดว่าถ้ายังเป็นเช่นนี้อีกประชากรไทยนั้นจะลดลงเหลือแค่ สี่สิบเจ็ด ล้านคนในปี สองพันหกร้อยสี่สิบสาม หรือ เจ็ดสิบแปด ปีข้างหน้า ที่น่าตกใจก็คือนั่นคือเวลาแค่ชั่วอายุคนหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ ที่เกิดวันนี้แล้วก็จะจากไปใน เจ็ดสิบแปด ปีข้างหน้า ปีที่เขาจากไปนั้นประชากรไทยเหลือเพียงครึ่งเดียว แล้วก็อย่าคิดว่าอีกนานนะครับ เพราะว่า เจ็ดสิบแปด ปีนั้นเป็นเพียงแค่เจเนอเรชันเดียวเท่านั้น ลองคิดภาพว่าการลงทุนใหญ่ๆเพื่อคนจำนวนมากๆเป็นล้านคนในขณะนี้จะสูญเปล่าแค่ไหน จำนวนโรงเรียนที่ต้องปิดตัวลง มหาวิทยาลัย ธุรกิจ ร้านค้า ห้างร้าน และบริการต่างๆ แม้กระทั่งถนนที่ใหญ่โตถึง แปด เลนก็อาจจะเกิดผลกระทบนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าดีสิถนนว่างๆจะได้วิ่งสบายรถไม่ติด แต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อคนทำงานน้อยลง เศรษฐกิจย่อมลดถอยลง เงินที่เข้าบำรุงประเทศก็จะน้อยลง จนไม่มีเงินพัฒนาซ่อมแซมบำรุงรักษาอะไรเลย ถนน แปด เลนอาจจะวิ่งได้แค่หนึ่งเลนเพราะทรุดโทรมไม่มีเงินซ่อมก็ได้ ภาคอุตสาหกรรมก็จะประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานอย่างหนักเช่นกัน แม้หุ่นยนต์ก็ไม่สามารถมาแทนที่ได้หมดครับ เพราะว่ากระบวนการผลิตในบางจุดนั้นยังต้องใช้ทักษะมนุษย์เท่านั้น สถานการณ์ของครอบครัวจะยิ่งมีผลกระทบใหญ่ครับ คนจะอยู่ตามลำพัง ตายจากกันอย่างโดดเดี่ยว ความสัมพันธ์ของคนระหว่างรุ่นจะถูกทางขยายออกไปมากขึ้น หลานตาหลานยายอาจจะไม่เคยได้เจอกัน เรียกได้ว่าโลกนี้จะเหงามากขึ้นเรื่อยๆครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าคนรุ่นใหม่ตอนนี้มีความเชื่อว่ายังไม่ควรมีลูก เนื่องจากว่ากลัวว่าลูกนั้นจะลำบากกับปัญหาทางธรรมชาติ ปัญหาทางเศรษฐกิจ ปัญหาทางสังคม สารพัดเหตุผลจากสารพัดปัญหา ซึ่งก็เป็นกันในหลายประเทศเช่นกันครับ จึงต้องย้ำเพราะว่าตอนนี้จำนวนประชากรโลกที่เกิดมา เริ่มจะไม่เพียงพอสำหรับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมโลกต่อไปได้ดีพอ นี่ถือเป็นหนึ่งในภัยคุกคามสำคัญต่อมนุษย์ ถึงขั้นทำให้อารยธรรมมนุษย์ล่มสลายได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นหนทางแรกที่ต้องแก้ไขก็คือ รีบเปลี่ยน mindset หรือความเชื่อที่ผิดๆก่อน มารณรงค์ให้คนรุ่นใหม่ ช่วยกันมีลูกเอาวงเล็บนะครับ มีอย่างมีคุณภาพ เพื่อเห็นแก่อนาคตของตัวพวกเขาเอง รวมถึงรัฐก็จะต้องรีบวางแผน สร้างพื้นฐานที่มีคุณภาพให้กับพวกเขาโดยเร็วที่สุด เพราะนี่คือสิ่งที่ท้าทายมนุษยชาติมากที่สุดในขณะนี้ครับ